กว๊านพะเยา ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้คนโดยบริเวณรอบของกว๊าน โดยในแต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแวะเวียนมาเที่ยวกันอยู่บ่อยๆ แต่ในปัจจุบันนี้บรรยากาศบริเวณกว๊านพะเยาได้เปลี่ยนแปลงไป โดยเริ่มมีกลุ่มวัยรุ่นใช้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งมั่วสุม เช่น การดื่มสุรา การนั่งพอดรักกันอย่างเปิดเผย โดยไม่สนใจว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สาธารณะ
แผนรองรับก็คือเพื่อเป็นการ ดูแลความสงบสุขเรียบร้อยนะครับ หนึ่งด้านประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับ ก็จะใช้ด้านประชาสัมพันธ์ก็คือติดป้ายประกาศประชาสัมพันธ์ว่าบริเวณตรงนี้นะเป็นสวนสาธารณะ นะครับ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปโดยรับทราบ 2 โดยใช้รถชมสประชาสัมพันธ์บริเวณรอบกวานเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าตรงนี้เป็นสวนสาธารณะซึ่งจะต้องช่วยกัน ร่วมมือกันนะครับในการที่ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ได้เข้ามาเที่ยวพักผ่อน แบบอย่างมีความสุขแต่โดยปราศจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ป้าเห็นวัยรุ่นที่มาเที่ยวกันใช่ไหมคะ แล้วส่วนใหญ่เขามาทำอะไรกันนะคะ
มากินเหล้ามั่งมานั่งเที่ยวมั่ง
อ๋อ
เขาไม่ให้กินเหล้ากินเบียร์แล้วมันไม่มีคนมาเที่ยวแล้วเดี๋ยวนี้
มีกับคนที่บน
อยากให้คนมาเที่ยวเยอะๆจะได้ของได้ขายของดีๆ
เขาน่าจะห้ามกันนักวัยรุ่นนะ
อย่างไรก็ตาม เพื่อเป็นการแก้ปัญหาการเพิ่มขึ้นของนักดื่มในพื้นที่จังหวัดพะเยา โดยเฉพาะในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะเร่งอบรมตำรวจบ้านในพื้นที่ให้มากขึ้น เพื่อเป็นหูเป็นตาและแจ้งเบาะแสการกระทำผิดของเยาวชนในพื้นที่ ฐิติณัฐ ลาวิณห์ รายงาน